สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอนิตยสารผังเลขล็อกงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2566 นะครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับ ใบนี้เป็นผังเลขล็อกนะครับ ใบนี้ให้ 3 9 6 4 5 มานะครับสำหรับ ใบผังเลขล็อกนะครับ ต่อไปเด่น 3 และเด่น 6 นะครับ เด่น 3 3 4 3 5 3 6 3 9 เด่น 6 6 3 6 4 6 5 6 9 ใบต่อไปเป็นของอาจารย์สิทธิพรนะครับ ให้เลขสวยมา 1 9 และ 3 1 1 3 1 5 1 9 9 3 9 4 9 5 3 4 3 5 และ 37 นะครับ ใบต่อไปเป็นของมอและครับ ใบนี้ให้เลขสวยมาเป็น 5 6 4 ใบต่อไปนะครับเป็นของอขุนท่าพระนะครับ ใบนี้ให้ชุดเด่น 2 ตัวมานะครับ 3 กับ 5 2 ตัวมา 1 ตัว ชุด 2 ตัวจะเป็น 3 2 3 4 3 6 3 9 5 2 5 4 5 6 และ 59 ใบต่อไปครับใบนี้นะครับจะเป็นชุดหลัก 10 เด่น 0 7 2 6 หลักหน่วยเด่น 3 5 8 9 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับให้ 7 กับ 6 มา ชุด 2 ตัวจะเป็น 7 3 7 5 7 8 7 9 6 3 6 5 6 8 และ 69 ครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้เป็นโหนราหูนะครับให้ เด่น 1 รอง 6 มา 1 1 1 3 1 4 1 5 1 6 6 1 6 3 6 4 6 5 และ 6 6 อาจารย์รัตนะณภูเก็ตนะครับใบนี้ ให้เด่น 7 รอง 4 เด่น 4 มานะครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์วัฒนาให้เด่นเหนือ 9 6 5 เลขเด่นจะเป็นเด่น 5 นะครับ 53 54 56 และ 59 ต่อไปเป็นของอาจารย์ชายคนโตนะครับ ใบนี้ให้เด่น 8 83 84 85 และ 87 ครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์วันรวยเลขพารวยนะครับ ใบนี้บนจะให้เด่น 5 รอง 6 มา 52 53 54 55 56 ส่วนล่างจะให้เด่น 4 รอง 7 มานะครับ ก็จะมี 41 42 44 47 และ 48 ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์หนุ่มภูเก็ตนะครับ ให้เด่น 1 มา ต่อไปเป็นของเจาะเลขเจาะใจลุงหวังนะครับ ให้เด่น 5 มาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปครับเป็นของจากรวดนะครับ ให้ชุดเลขสวยมา 1 2 3 6 และ 7 ชุดเลขสวย 3 ตัวคัดมานะครับ 1 6 และ 7 ครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์ฟ้าใหม่ใจบุญนะครับ ให้เด่น 5 ดับ 3 นะครับ 50 55 59 ต่อไปเป็นของอาจารย์เพชรสดใสนะครับ ให้เด่น 7 เด่น 3 รอง 7 32 34 36 39 73 74 76 และ 79 ชุด 3 ตัวจะเป็น 573 และ 736 ครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์เอียดห้วยยอดนะครับ ให้เด่น 5 รอง 6 มา ดับบนล่างจะเป็น 0 นะครับ ดับ 0 ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์น่าจะบอกให้นะครับ ให้เด่นล่างมา 2 7 6 9 3 2 4 2 5 2 6 2 8 2 3 4 3 5 3 6 3 และ 8 3 9 ก็จะเป็น 4 9 5 9 6 9 และ 8 9 ใบต่อไปครับเป็นของอาจารย์เปลวเทียนให้เด่น 9 มานะครับ 93 94 95 96 ชุด 3 ตัวจะเป็น 893 395 496 และ 194 มาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นของอาจารย์อนุชาเด่น 1 3 4 1 0 1 1 1 4 1 8 3 0 3 1 3 4 3 8 4 0 4 1 4 4 และ 48 นะครับสำหรับของอาจารย์อนุชา ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของอาจารย์ชาริตินะครับ หลัก10บนให้ 5 6 9 มา เป็นชุดเลขสวยนะครับ 50 53 57 59 60 63 67 69 90 93 97 และ 99 ครับ ใบต่อไปเจาะเลขเหนือนะครับใบนี้ให้เด่น 3 รอง 9 มาครับ ใบต่อไปจะเป็น เจาะเลขใต้มาให้เด่น 6 รอง 5 มาครับ ใบต่อไปขอให้คนรวยนะครับใบนี้ให้เลขสวยมา 0 4 9 มาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นลุยเด่น 4 หลักร้อยเด่น 4 กับ 9 หลัก 10 เด่น 3 6 2 หลักหน่วยเด่น 5 7 8 ชุด 3 ตัวจะเป็น 4 3 7 และก็ 9 6 5 นะครับ ใบต่อไปครับเป็นใบของอาจารย์สนธยานะครับใบนี้ให้เด่นเหนือ 3 เด่นใต้ 7 นะครับ เหนือใต้ 3 กับ 7 ใบต่อไปครับจะเป็นของ อาจารย์โชคชัยนะครับให้เด่น 5 รอง 9 มาครับ ชุด 2 ตัวจะเป็น 51 53 54 56 93 94 95 และก็ 96 ส่วนชุด 3 ตัวจะเป็น 4 9 6 3 5 6 6 9 3 และ 154 นะครับ ใบต่อไปจะเป็นของอาจารย์แก้วเพชรครับใบนี้ให้เด่นบนล่างมา 6 กับ 7 แล้วก็ 3 กับ 5 มาครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์ธีรชนนะครับ ใบนี้ให้เด่น 3 9 และ 6 ชุด 2 ตัวจะเป็น 3 4 3 5 3 6 3 9 9 4 9 5 9 6 9 7 6 4 6 5 6 7 และ 68 ครับ ต่อไปเป็น 3 อาจารย์จับมือปักหลักนะครับ แบบนี้ก็จะให้ชุด 2 ตัวมาจะเป็น 9 4 9 5 3 4 3 5 มา ต่อไปครับเป็นชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวจะมี 6 9 4 7 9 4 7 9 5 6 9 5 6 3 4 6 3 5 7 3 4 และ 7 3 5 ส่วนต่อไปเป็นของอาจารย์เมษานะครับใบนี้ให้เด่น 4 รอง 9 4 3 4 6 9 3 9 4 มาครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์เทียนชัยนะครับใบนี้ให้เด่นเหนือมา 3 6 9 ปักหลักหน่วยครับให้เด่น 6 มา ชุด 3 ตัวจะเป็น 3 9 6 ส่วนชุด 2 ตัวจะเป็น 9 6 นะครับ ใบต่อไปครับเป็นของอาจารย์เสริมศรีนะครับ ใบนี้ให้เด่น 2 รอง 7 มา เด่น 7 นะครับ กับเด่น 2 2 3 2 5 2 6 2 9 7 2 7 3 7 5 และ 7 9 ครับ ส่วนชุด 3 ตัวจะเป็น 3 7 2 4 7 9 5 2 9 8 2 3 8 2 5 5 7 3 3 7 5 3 2 6 มานะครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์พลอยไหมนะครับ ให้เด่น 5 รอง 3 มา 5 3 5 5 5 7 5 9 3 3 3 5 3 7 และ 3 9 ส่วนชุด 2 ตัวนะครับจะเป็นเด่นล่างนะครับ ให้เด่น 6 รอง 4 มา 6 4 6 5 6 6 6 8 4 4 4 5 4 6 และ 48 ครับ ต่อไปเป็นของขวัญใจคนอยากรวยนะครับ ให้เด่น 4 รอง 3 เด่น 4 นะครับ 4 3 4 6 4 7 3 4 3 5 และ 3 6 ชุด 3 ตัวจะเป็น 9 3 6 3 4 6 และก็ 5 4 7 ครับ ต่อไปเป็นเลข 3 พลังนะครับ ให้ชุด 2 ตัวมาจะเป็น 94 97 98 34 37 38 64 67 และ 68 ครับ ต่อไปเป็นของอาจารย์เรืองชัยนะครับ ใบนี้ให้เด่น 3 มา 34 35 36 39 43 45 46 49 54 55 56 59 ต่อไปนะครับเป็นรวยสักทีให้เด่น 5 รอง 9 มาเด่น 5 นะครับ ส่วนล็อกสำเร็จให้เด่น 6 รอง 4 มา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาชมเรายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วย เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เวลาชัยลงคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนให้ได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ